ปีเตอร์ แกคงจะปวดใจสินะ ที่เห็นฉันได้ดิบได้ดี ส่วนแกชีวิตมีแต่ดิ่งลงเหว ถึงได้ต้องมาเป็นขี้ข้าคนอื่นเขาแบบนี้
แต่ถ้ามันลองดีกับฉัน แกเละแน่
เป็นแค่ doorman อย่ามาเสลอได้ไหม
น้องดาววีคิดสมาย
ฮัลโหลยายหยกถือสายรอแป๊บนะ เดี๋ยวฉันดึงไอซ์มารวมสายด้วย
ฮัลโหลจ้ะเพื่อน เป็นไงกันบ้างจ๊ะ ว่างกันอยู่หรือเปล่า
แหม ว่างเสมอแล้วจ้ะ แกมีข่าวอะไรรีบเมาส์มาเลยไอ้
อุ๊ย ทำไมต้องมีข่าวด้วยล่ะ ฉันอาจจะแค่คิดถึงเพื่อนเฉยๆก็ได้
แหม สายข่าวระดับคุณไอซ์ไม่เรียกประชุมสายหรอกถ้าไม่มีอะไร
เอาเร็วๆ รีบพูดมาได้แล้ว ฉันตื่นเต้นนะเนี่ย
ก็ได้ก็ได้ ก็เรื่องบริษัทแกนั่นแหละเยวา
ฮึ บริษัทของฉันทำไมเหรอ
ก็คุณปฏิพัฒน์ประธานบริษัทของแกเขาขายหุ้นให้นักธุรกิจคนใหม่เทคโอเวอร์ไปแล้วนะสิ
ฮะ เรื่องจริงเหรอเนี่ย
จริง ยังไม่หมดนะ ประธานคนใหม่เขาจะจัดงานฉลองเลยชวนบริษัทคู่ค้าทั้งบริษัทฉันแล้วก็บริษัทหยกไปร่วมแสดงความยินดีด้วยแหละ
หุยดีใจจังจะได้ออกงานแล้ว ว่าแต่ประธานคนใหม่เป็นผู้ชายปะแก แล้วเขาโสดไหมอะ
โอ๊ย ฉันไม่รู้หรอก ฉันก็แอบไปฟังผู้บริหารเขาคุยกันแป๊บเดียว
อืมขอบคุณนะที่มาบอก เดี๋ยวฉันจะได้หาชุดสวยๆเตรียมไว้ก่อน
ยินดีจ้า แต่อย่าลืมจองที่นั่งดีๆไว้ให้ฉันด้วยนะ เผื่อจะได้ connection เพิ่ม
ใช่ใช่ส่วนฉันขอให้ได้นั่งใกล้ผู้บริหารระดับสูงหนุ่มๆหล่อๆก็แล้วกันนะ
ก็ได้ แต่ บัตรโต๊ะ VIP งานเลี้ยงบริษัทฉันมันแพงอยู่นะ แต่ถ้าพวกเธออยากได้กันจริงๆ ฉันก็พอจะขอลดราคาให้ได้อยู่
ได้สิ ขอบคุณนะยี่วา
ใช่ เรื่องค่าใช้จ่ายไม่ต้องเป็นห่วงนะ พวกฉันพร้อมจ่ายอยู่แล้ว เท่าไหร่ก็บอกมาเลย
ได้ งั้นแค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวฉันขอไปเตรียมตัวก่อน เสร็จฉันละได้ค่าชุดพอดีเลย ขอบคุณนะเพื่อน เอาชุดไหนดีนะ สีชมพูก็สวย ว้ายสีแดงสวยมาก ชุดนี้เลย อ้าว สวัสดีค่ะคุณเลขาวัน
สวัสดีค่ะคุณผู้จัดการ ดูอะไรอยู่คะเนี่ย ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่เชียว
อ๋อ ยืนเลือกชุดไปงานเลี้ยงต้อนรับท่านประธานคนใหม่นะคะ แล้วเลขาวันล่ะคะ ได้ชุดหรือยัง
เอ๊ะ เรื่องนี้มีแต่คนสนิทเท่านั้นที่รู้ดิคะ บริษัทยังไม่ประกาศเลย ผู้จัดการรู้ได้ยังไงคะ
อ๋อ แหม ก็คนในบริษัทเขาพูดกันเยอะนะคะ วาก็แค่เดินผ่านมาได้ยิน จะว่าไปคนในบริษัทเราก็ขี้เมาเหมือนกันนะคะเนี่ย
คุณวาพูดจริงเหรอคะ
จริงสิคะ อุ๊ยรีบมาแล้วค่ะ วาขอตัวก่อนนะคะ
สวัสดีครับ เชิญด้านในเลยครับ สวัสดีครับ เชิญด้านในเลยนะครับ อ้าวเชิญครับ ทางนี้เลยครับ
หุยว่าชุดแกสวยมากเลยอะอย่างกับไฮโซมาเอง
แกก็พูดไป ยังไงแกงพวกเราก็ต้องเด่น ต้องดูดีสุดอยู่แล้ว
นี่พวกแก ทายสิว่าฉันเจอใคร
ใครเหรอโยก
นั่นสิแก
ก็แฟนเก่าฉันนั่นสิ ดูสิ นั่นไง มันคอยมารับใช้ เป็นคนเปิดประตูอยู่นู่น
อุ๊ยตาย แบบนี้แกต้องเข้ามาทักทายซะหน่อยแล้วไม่โยก
ใช่ เอาให้มันอายคนไปเลย
อืม
สวัสดีครับ โยก
ใช่ ฉันเอง โถ ฉันก็มองอยู่ตั้งนาน นึกว่าใคร ที่แท้ก็เป็นแฟนเก่าหน้าโง่ของฉันนี่เอง ดูสภาพแกตอนนี้สิ ฉันตัดสินใจไม่ผิดจริงๆ ที่เลิกกับแก
อุ๊ย เลิกกับยายหยกไปปุ๊บ ก็มาเป็นได้แค่คนเปิดประตู บุญวาสนาแกคงหมดแค่นี้แล้วจริงๆ
ส่วนฉันก็ยังมีบุญแหละ ถึงได้มางานเลี้ยงหรูๆ แถมได้ดูแฟนเก่าตกอับอีกด้วย
ผมจะเป็นยังไงก็ช่างเลยครับ พวกคุณรีบเข้าไปในงานเถอะ อย่าเสียเวลาเลย
พวกฉันจะเข้าตอนไหนมันก็เรื่องของพวกฉัน แกอย่าสะเอะมาสั่ง ถ้าไม่อยากโดนลดขั้น เหลือแค่รปภ เข้าใจไหม ไอ้ doorman
พวกนั้นเอะอะโวยวายอะไรกันนะ
ปีเตอร์ แกคงจะปวดใจสินะ ที่เห็นฉันได้ดิบได้ดี ส่วนแกชีวิตมีแต่ดิ่งลงเหว ถึงได้ต้องมาเป็นขี้ข้าคนอื่นเขาแบบนี้
ผมไม่รู้สึกอะไรทั้งนั้นเลยครับ ถ้าพวกคุณจะไม่เข้างาน ก็ช่วยอย่าขวางทางคนอื่นเขา
ฉันเป็นผู้จัดการบริษัทนี้ เพื่อนๆฉันก็เป็นแขก VIP พวกฉันจะยืนตรงไหนก็ได้ทั้งนั้น ยืนบนหัวแกงได้เลย
ใช่ ลองกล้าสั่งพวกฉันอีกทีสิ ฉันจะส่งแกไปเฝ้าถังขยะแทนซะเลย
นี่พวกคุณคะ หยุดรบกวนงานคนอื่นได้แล้ว ถ้าจะเข้างานก็รีบๆเข้าไปเถอะค่ะ
แกเป็นใครคะ กล้าดียังไงมาสั่งฉัน แกไม่รู้เหรอ ว่าฉันเป็นผู้จัดการใหญ่
นี่เยวา ยิงนี่ซื่อบื้อ ไม่รู้ว่าแกเป็นใครแบบนี้ ฉันว่าก็คงไม่พ้น เป็นคนมาจากบริษัทคู่ค้ากระจอกกระจอกแหละ
ฉันจะเป็นใครมันไม่สำคัญหรอกค่ะ แต่ฉันทนไม่ได้ที่เห็นพวกคุณมาดูถูกคนอื่นเขาแบบนี้
อ๋อ เข้าข้างกันด้วย ก็ไม่แปลกหรอกนะ คนกระจอกเหมือนกัน ก็ต้องเห็นใจกันเป็นธรรมดาแหละ
ฉันไม่รู้หรอกนะ ว่าแกเป็นคนจากบริษัทไหน แต่ถ้ามันลองดีกับฉัน แกเละแน่
เรารีบไปกันเถอะ โต๊ะ VIP รอเราอยู่
ใช่ ปล่อยให้พวกชั้นต่ำมันอยู่กันไปเถอะ
โอเค ไปกันเถอะพวกแก
เปิดสิไอ้ Doorman เปิดสิ
เราไป
ไม่ต้องมาใกล้พวกฉันนะ
อ้าว ดื่มฉลองให้กับความปังของพวกเรากันหน่อยแล้ว
Cheers ต้องขอบคุณแกมากนะว่าที่หาบัตร VIP ราคาพิเศษให้พวกเราได้
นั่นสิ พวกเราจะได้ใกล้ชิดกับคนใหญ่คนโตสักที ว่าแต่พูดถึงคนใหญ่คนโตแล้ว เมื่อไหร่ท่านประธานคนใหม่กับคุณวันจะมากันล่ะ
เดี๋ยวก็คงมามั้ง คนระดับสูงๆก็แบบนี้แหละ ชอบมาสายกัน
โอเค โอเค ฉันรอได้จ้า
<coughs> ขอโทษนะยะ มีบัตรเหรอถึงกล้ามานั่งโต๊ะนี้
บัตรเหรอ คุณพูดเรื่องอะไร
โชว์โง่อีกแล้วนะเธอเนี่ย ก็บัตรโต๊ะ VIP นี่นะสิ เขารับเฉพาะคนมีเงินระดับแถวหน้าให้อยู่ด้วยกันอย่า
ฉันไม่เห็นรู้เรื่องนี้เลย คนจัดงานก็ไม่ได้บอกด้วย
แหม จะไปรู้ได้ยังไงล่ะ เธอมันก็แค่พนักงานระดับต่ำต้อยนี่เนาะ อย่าสำคัญตัวเองผิดไปสิ
ถ้าเธอไม่มีเงินซื้อบัตร เธอก็เชิญไปนั่งในห้องเก็บของนู่น ชิวๆ
ไหนๆก็ไหนๆแล้ว งั้นฉันขอซื้อบัตรเลยก็แล้วกัน
ซื้อบัตรจะมีปัญญาเหรอ บัตรไม่ใช่ใบละ100 200นะ
อ่ะ เท่านี้พอไหมคะ สรุปฉันนั่งได้หรือยังคะ
อ่ะ ฉันยอมให้ได้นั่งก็ได้ เห็นว่าเป็นเด็กใหม่หรอกนะ
อย่าเสลอทำอะไรเฉมๆให้พวกฉันขายหน้าผู้บริหารก็แล้วกัน
ได้สิ ฉันก็อยากรู้เหมือนกันว่าโต๊ะ VIP มันมีอะไรพิเศษนักหนา
แก ฉันว่ามันก็ดูมีเงินดีนะ หรือว่าเราจะเอามันเข้าแก๊งเราดี
ดูดูไปก่อน ใช่ไหมวะ
ใช่ ถ้า work เดี๋ยวฉันจัดการเอง นี่ ฉันถามหน่อยเถอะ เงินก้อนเมื่อกี้นี้ แกไปหามาจากไหนเหรอ
คือโบนัสที่ฉันสะสมมาน่ะ แต่ก็หมดตัวแล้ว ฉันลองเสี่ยงดู เผื่อได้ connection กับเขาบ้าง
งั้นแกก็คงอยากได้ทางเพิ่มเงินสินะ
เออ ก็ใช่นะสิ
ถ้าอย่างนั้นมาร่วมกลุ่มกับพวกฉันไหมล่ะ รับรองรายได้เธอจะเพิ่มขึ้นอีกเท่าตัวเลย
กลุ่มพวกเธอเหรอ พวกเธอลงทุนอะไรกัน
ไม่ได้ลงทุนอะไรหรอก ก็แค่มาร่วมมือกับฉัน ช่วยกันโกง ไอ้ท่านประธานคนใหม่ไง ช่วยกันแต่งบิลเบิกเงิน นิดนิดหน่อยหน่อยๆ แล้วก็แบ่งเปอร์เซ็นต์กัน รอบหนึ่งได้ตั้งหลายแสนแน่ เธอสนใจไหม
แต่แบบนั้นมันก็โกงนะสิ
ก็ใช่นะสิ อ๋อ แต่ไม่ต้องกลัวนะ มีผู้จัดการอย่างเยวา คอยเป็นหูเป็นตาให้ รับรองไม่มีใครจับได้แน่นอน
แม่ไอ้แกก็พูดไป จริงๆ ฉันไม่ได้อยากอวดหรอกนะ ที่ประธานคนเก่าออกไป เพราะโดนพวกฉันโกงนี่แหละ
ไอ้แก่มันก็โง่เนาะ ปล่อยให้พวกเราโกงไปตั้งหลายล้านจนขาดทุน ไม่รู้มันกินข้าวหรือกินหญ้า
จริงโยก ฉันก็หวังว่าประธานคนใหม่มันก็จะโง่พอกันนะ พวกเราจะได้ยิ่งรวยขึ้นไปกันอีก
ว่าไงล่ะ เธอสนใจจะร่วมด้วยไหม
ไม่เอาด้วยหรอก ฉันมาทำงานนะ ไม่ได้มาโกง แล้วฉันก็มีศักดิ์ศรีมากพอ ที่จะไม่ทำเรื่องแบบนั้นด้วย
ปากดีนักนะ ดูสภาพแกสิ จนกว่าพวกฉันซะอีก
ใช่ ฉันอุตส่าห์หาทางให้แกสบาย ถ้าโง่นะ ก็จมอยู่กับความจนไปเถอะ
ถึงต่อให้ฉันจน มีแค่เศษเงินจริงๆ ฉันก็ไม่คิดคดโกง ไม่ทำให้ใครเดือดร้อนก็แล้วกัน
โอ้ยอย่ามาทำเป็นคนดีไปหน่อยเลย ใครหน้าไหนมันก็หิวเงินกันทั้งนั้นแหละ
ไม่นะคะ คนที่เขาได้รับการสั่งสอนมาดี เขาจะไม่คิดคดโกงใคร พวกคุณล่ะคะ โตมาแบบไหนกัน
น้อย แกด่าพวกฉันว่าไม่มีใครสั่งสอนเหรอ ไอ้หยกจัดการมัน
ได้เลยเพื่อน
จะทำอะไรอ่ะ
ลุกขึ้นเลย
มันนี่
เดี๋ยวหยกสับมัน
อยู่นี่
นี่
เล่นกับใครไม่เล่น มันเล่นกับวาริน
ฟ้า
เฮ้ยจะอะไรอ่ะ
อย่ามายุ่ง
เป็นแค่ doorman อย่ามาเสลอได้ไหม
ปากดีแบบนี้ต้องตบอีกสักที
หยุดนะ พวกคุณจะทำอะไรกันอะ
เปล่าค่ะคุณวัน
เป็นอะไรไหมคะคุณฟ้า ไม่เป็นอะไรวัน ขอบคุณมาก
คุณวันคะ คุณวันจะไปทำดีกับมันทำไม มันเป็นแค่คนจากบริษัทเล็กๆเองนะคะ
ในฐานะเลขา ฉันก็ต้องดูแลเจ้านายฉันสิคะ
ฮะ คุณวันเป็นเลขาของเยนนี่เหรอคะ
งั้นก็หมายความว่า
ใช่ค่ะ คุณฟ้าคือประธานบริษัทคนใหม่ของเรา
ประธานคนใหม่ของบริษัทเรา
พวกคุณกล้ามากนะ ที่ทำตัวไร้มารยาทกับท่านประธานแบบนี้
พวกเราขอโทษนะคะท่านประธาน พวกเราไม่รู้จริงๆค่ะว่าคุณเป็นท่านประธานคนใหม่ของพวกเรา
ใช่ค่ะ อย่าถือโทษโกรธพวกเราเลยนะคะ
ใช่ครับใช่ครับ พวกเราสำนึกผิดแล้วที่ไปว่าคุณ พวกเราขอโทษ
ไม่ใช่แค่ฉันหรอกค่ะ ที่คุณต้องขอโทษ แต่คุณควรไปขอโทษ doorman ที่พวกคุณดูถูกด้วย เพราะเขาเป็นพี่ชายของฉัน
ฮะ ว่าอะไรนะ ปีเตอร์ ฉันนึกว่าคุณเป็นแค่คนเปิดประตู
มันไม่ใช่แบบนั้นหรอกครับ แต่ต่อให้ผมเป็น doorman จริงๆ พวกคุณก็ไม่ควรจะมาดูถูก เพราะอาชีพ doorman เป็นอาชีพที่สุจริต และต้องใช้ความสามารถไม่ต่างจากพวกคุณ
ใช่ค่ะ เพราะอาชีพที่พวกคุณดูถูก เป็นอาชีพที่ใสสะอาด ไม่ได้หาช่องทางเอาเปรียบ โกงใครเหมือนพวกคุณ ฉันขอยกเลิกสัญญา บริษัทคู่ค้าของพวกคุณทั้งสองคน
ยกเลิก
ส่วนคุณ คุณวา ฉันขอไล่คุณออก ฮะ ไล่ออก ใช่ ส่วนเรื่องการโกงไม่ต้องห่วงนะ ฉันเก็บหลักฐานไว้หมดแล้ว พวกคุณเตรียมตัวชดใช้ได้เลย
ไม่นะคะ อย่าไล่พวกเราเลยนะคะพวกผิดไปแล้วค่ะ พวกเราสัญญาค่ะว่าจะไม่โกงแล้ว เมตตาพวกเราเถอะนะคะ
ใช่ครับใช่ครับ พวกเราสำนึกผิดแล้วจริงๆ ไล่แค่ตัวต้นคิดอย่างเยวาก็พอแล้วครับ
เอ้า แกพูดอย่างนี้ได้ยังไง จะมาหักหลังกันไม่ได้นะ
ไม่เห็นเป็นอะไรเลยนี่คะคุณวา ที่คุณยังโกหกเรื่องบัตรโต๊ะ VIP จนโกงเงินเพื่อนไม่ตั้งหลายบาทเลยนี่คะ ถือซะว่าเป็นเวรกรรมที่มันตามคุณทันก็แล้วกัน
น้อย ฉันว่าแล้วมันแปลกๆ แกนี่มันโกงได้ไหมกระทั่งเพื่อนตัวเองเลยเหรอ
แหม ที่แกโยนให้ฉันคนเดียวเลย สมควรแล้วแหละ
นี่ว่ะแกไม่ต้องพูดเลยนะยิงงูพิษ เอาเงินฉันคืนมา
แกนั่นแหละนางงูพิษ ฉันโดนไล่ออกเลยเห็นไหม ฉันไม่คืนเว้ย
ไม่ได้นะฉันไม่ยอม
แกเอาเงินฉันคืนมาเลยนะ ฉันไม่น่าเชื่อคนอย่างแกเลยว่ะ
อยากได้ยังไม่พอเอา
งานเลี้ยงทั้งที แต่ใส่เสื้อเชิ้ตมอซอมอซอมาร่วมงาน
ถ้าไม่อายพวกฉัน ก็เห็นแก่คุณหยก แขก VIP ของพวกฉันบ้าง
ห้องนี้จะให้สิทธิ์กับแขกที่เป็นคนรวย ไอ้พวกแขกจนๆ ไม่มีระดับ ไม่อนุญาตให้อยู่ที่นี่ เอกสารจากสำนักงานใหญ่นี่ อ่านแล้วงงๆไปหมด
พี่ออยพี่ออย อยู่นี่นี่เอง บีมหาตั้งนาน
อ้าวยายบีม ตามหาพี่ทำไม มีเรื่องอะไร ดูสิเนี่ย หน้าซีดเป็นไก่ต้มเชียว
คือว่า บีมมีเรื่องเดือดร้อนนิดหน่อยอะพี่ออย
เรื่องอะไรล่ะ ก็พูดมาสิ เผื่อพี่ช่วยได้
คือว่าบีม ขอยืมเงินพี่50,000ได้ไหม บีมจะเอาไปจ่ายค่าบัตร ATM
อะไรกันเนี่ยยายบีม เงินเดือนเพิ่งจะออก แต่มาขอยืมเงินพี่แล้วเนี่ยนะ
โถพี่ออย ก็บีมหมุนเงินไม่ทันจริงนี่ นะนะ ขอยืมเงินหน่อยนะ บีมจำเป็นต้องใช้เงิน พี่เป็นถึงผู้จัดการบริษัท พี่มีให้บีมยืมอยู่แล้ว ใช่ไหมคะ
ฮัลโหลค่ะเลขาวัน อะไรนะคะ ตอนนี้มีคนเข้ามาเทคโอเวอร์ บริษัทเราจะมีท่านประธานคนใหม่แล้ว ฮะ จะให้ออยรับหน้าที่เป็นแม่งาน จัดงานเลี้ยงต้อนรับเขาเหรอคะ ได้ค่ะได้ ออยทำได้ ค่ะ สวัสดีค่ะเลขาวัน รอมาตั้งนาน ในที่สุดบริษัทเราจะมีประธานคนใหม่สักที
พี่ออย บีมอยู่ตรงนี้นะ ลืมบีมแล้วเหรอ ช่วยบีมนะ บีมต้องการเงินจริงๆ พี่จะให้บีมทำอะไรก็ได้ ให้บีมยืมเถอะนะ
นี่ยายบีม แกอยากได้เงินมากนักใช่ไหม
ก็ใช่นะสิพี่ออย
ดี งั้นแกมาช่วยพี่
ช่วยอะไรเหรอคะ บอกมาเลย บีมทำได้หมด
สวัสดีค่ะ หยกผู้สายค่ะ อะไรนะคะ LKT Group มีท่านประธานคนใหม่แล้ว สนใจสิคะ โอกาสที่จะได้พบท่านประธานของ LKT Group ไม่ได้หากันง่ายๆ ค่ะ ขอบคุณนะคะที่เอาเรื่องดีๆแบบนี้มาเสนอให้หยก ค่ะ แล้วเจอกันค่ะ
สวัสดีค่ะคุณโยก ยินดีต้อนรับนะคะ
สวัสดีค่ะคุณบีม หยกคิดว่าจะจัดงานเล็กๆ นี่จัดหรูหรามากเลยนะคะเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
จะว่าไป คุณบีมเป็นผู้จัดการของ LKT Group เหรอคะ เห็นติดต่อบริษัทหยกมา
หอ ไม่ใช่หรอกค่ะ บีมเป็นแค่พนักงาน ส่วนผู้จัดการคือพี่สาวของบีมค่ะ
อ๋อค่ะ
พี่มาแล้วบีม
นี่ไงคะ พี่ออย พี่สาวของบีม มาพอดีเลย พี่ออย นี่คุณหยกจากบริษัทวีคิดสมายค่ะ
สวัสดีค่ะคุณหยก
สวัสดีค่ะคุณออย
เป็นไงบีม คุยกันไปถึงไหนแล้ว
ก็ดีลกันไปประมาณนึงแล้ว ใช่ไหมคะคุณหยก
ใช่ค่ะ เรื่องที่พวกคุณเสนอมาให้หยก หยกตกลงนะคะ หยกโอนจ่ายให้คุณบีมเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ แบบนี้ละดี คุยกันง่ายๆ จะได้อยู่กันยาว
แน่นอนอยู่แล้วค่ะ ว่าแต่ เมื่อไหร่ท่านประธานคนใหม่จะมาเหรอคะ
ๆ ท่านน่าจะมาค่ำๆนะคะ คุณหยกอดใจรอสักหน่อยนะคะ
แน่ใจนะคะว่าหยกจะได้เจอท่าน หยกเสียเงินไปแล้วนะ
แหมคุณโยก ไม่ต้องกลัวว่าจะเสียเงินฟรีหรอกค่ะ บีมเอาหัวเป็นประกัน ว่าที่คุณหยกจ่ายมาคุ้มค่าแก่การรอคอยแน่นอน
ใช่ค่ะ ในฐานะที่ออยเป็นผู้จัดการของที่นี่ ออยก็เอาตำแหน่งเป็นประกันค่ะ พวกเราลงเรือลำเดียวกันแล้ว ออยจะไม่ทิ้งไข่ไว้แน่นอน
เชื่อพวกเรานะคะ ต่อจากนี้เราก็แค่รอให้ท่านประธานมา แล้วพวกเราก็ร่วมด้วยช่วยกัน โน้มน้าวให้ท่านประธานมาอยู่ข้างพวกเรา คิดดูสิคะว่าผลประโยชน์ทั้งหมดมันจะไปอยู่ที่ไหนได้
คุณหยกก็จะได้รวย พวกเราก็จะได้รวย ทีนี้แหละ พวกเราก็จะได้เป็นอภิมหารวย
ความคิดคุณออยถูกใจหยกมากเลยค่ะ
ถ้าคุณหยกชอบ ออยก็ดีใจค่ะ
เชิญค่ะพ่อ
ได้เลยโขอบใจมาก
สวัสดีค่ะ ฉันมาร่วมงานเลี้ยงค่ะ
มาร่วมงานเลี้ยง คุณออยคะ ไม่ใช่แค่หยกเหรอคะ ที่ได้รับเชิญมาที่นี่
เออ บีม ห้อง VIP นี้มีแขกคนอื่นด้วยเหรอ
บีมก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะพี่ออย เดี๋ยวบีมขอดูรายชื่อแป๊บนึงนะคะ เธอชื่ออะไร
ฉันชื่อสร้อยฟ้าชัยหนูเกตค่ะ
สร้อยฟ้า มีจริงๆด้วยค่ะพี่ออย แต่ไม่ใช่แขก VIP
ไม่เป็นไร ถ้ามันไม่ใช่แขก VIP เราไล่มันได้
โอเคค่ะ
ไปค่ะพ่อ เชิญนั่ง
หยุด อย่าแม้แต่จะคิด เอาร่างกายของพวกเธอมานั่งบนเก้าอี้หรู
อ่ะ ทำไมล่ะ
ยังจะกล้ามาถามอีกเนาะ ดูสภาพลุงสิ งานเลี้ยงทั้งที แต่ใส่เสื้อเชิ้ตมอซอมอซอมาร่วมงาน ฉันว่าก่อนจะมา กลับไปหาเสื้อผ้าดีๆใส่ให้ได้ก่อนนะลุง
ใช่ พี่สาวของฉันพูดถูก ถ้าไม่อายพวกฉัน ก็เห็นแก่คุณหยก แขก VIP ของพวกฉันบ้าง
นี่คุณคะ ที่นี่มีแบ่งแยกชนชั้นของแขกด้วยเหรอคะ
มีสิ ห้องนี้จะให้สิทธิ์กับแขกที่เป็นคนรวย ไอ้พวกแขกจนๆ ไม่มีระดับ ฉันไม่อนุญาตให้อยู่ที่นี่
พี่สาวฉันไล่แล้วก็ไปสิ
อย่าต้องให้เขาพูดเยอะเลยนะ เปลืองน้ำลาย
คุณมีสิทธิ์อะไรมาไล่พวกเราคะ
นั่นสิ พูดเกินไปหรือเปล่า แล้วอีกอย่าง งานนี้เลขาวันก็บอกว่ามาร่วมงานได้ทุกคน เพราะฉะนั้นคุณไม่มีสิทธิ์
มีสิ ทำไมจะไม่มี ในฐานะที่ฉันเป็นผู้จัดการ เป็นแม่งานในการจัดงานเลี้ยง ต้อนรับท่านประธานคนใหม่ ฉันจะไล่หรือเอาใครไว้ มันก็เป็นสิทธิ์ของฉัน
เน่พวกเธอ อย่ามาทำตัวพูดยากพูดเย็น รีบออกไ
จริง ตั้งแต่ที่พวกแกเข้ามาในห้องนี้ อากาศที่ฉันใช้หายใจ มันก็เป็นมลพิษ เพราะได้กลิ่นสกปรกจากความจนของพวกแก
หืม นี่พวกคุณมาพูดจาไม่มีมารยาทใส่พวกเราแบบนี้ได้ยังไงคะ ฉันกับพ่อได้รับเชิญมางานนี้นะคะ
แต่แกไม่มีบัตร VIP รู้ไหมว่าทำไมไม่มี พี่ออยคะ บอกให้มันหายโง่เลยค่ะ
บัตร VIP ฉันมีไว้เชิญผู้คนรวย อ้อแล้วต้องรวยจริงๆด้วยนะ เพราะถ้ารวยไม่จริง ฉันไม่เชิญมาหรอก
คุณพูดเรื่องอะไรคะ บัตร VIP ฉันไม่เข้าใจ
โอ๊ย ก็บัตรที่จะเอาไว้พูดคุยกับท่านประธานเป็นพิเศษยังไงล่ะ รู้ไหมว่าราคาบัตรของฉันเกือบ500,000
นี่เธอยอมเสียเงินเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็ใช่นะสิ เพื่อผลประโยชน์ ฉันทำได้ทุกอย่างแหละ
คุณนี่บ้าไปแล้วนะคะ
อย่ามาว่าคุณหยกนะ ถ้าพวกแกไม่มีปัญญาจ่ายค่าบัตร VIP แบบคุณหยก ก็ไม่ต้องมาพูด
พอสรุปจะซื้อบัตร VIP ไหม หรือจะออกไปจากที่นี่
โอ้ยคุณบีมคะ สภาพอย่างพวกมันไม่มีเงินซื้อบัตร VIP หรอกค่ะ
แล้วทำไมฉันต้องซื้อบัตร VIP ในเมื่อฉันเป็นประธานบริษัทนี้
แกพูดจริงเหรอ
นั่นสิ อย่ามาหลอกกันนะ
ฉันจะหลอกทำไม ฉันนี่แหละปฏิพัฒน์ประธานคนใหม่ของ LKT Group
คุณปฏิพัฒน์
เขาเป็นประธานจริงๆเหรอคะพี่ออย อย่าเรียกสิพี่ออย พี่ออย พี่ออย
จริงบีม พี่จำชื่อท่านประธานได้ แบบนี้เราก็ซวยเลยสิคะ ทำไมท่านประธานถึงแต่งตัวแบบนี้มาล่ะคะ
ที่พ่อฉันแต่งตัวแบบนี้มา ก็เพราะอยากจะเซอร์ไพรส์คนในบริษัทยังไงล่ะ
ชุดนี้แหละ น่าจะโอเค
อ้าว คุณพ่อขาลืมไปแล้วเหรอคะว่าวันนี้มีนัดไปงานเลี้ยง
ไม่ลืมหรอกลูกพ่อแต่งตัวเสร็จแล้ว
คุณพ่อจะไปชุดนี้จริงๆเหรอคะ คุณพ่อเป็นถึงประธานบริษัทเลยนะ
ทำไมล่ะลูก ไปชุดไหนพ่อก็เป็นประธานบริษัทเหมือนเดิม ดีซะอีก จะได้เซอร์ไพรส์คนที่นั่นด้วย
แต่ว่า
เธอหน้าลูก เราจะได้รู้จักนิสัยคนที่นั่นด้วยนะ
ก็ได้ค่ะคุณพ่อ หนูแล้วแต่คุณพ่อก็แล้วกันนะคะ
จ้าลูก
พวกเราขอโทษค่ะ พวกเราไม่ได้ตั้งใจ
ใช่ค่ะ เอาไปให้พวกเราเถอะ
ขอโทษจริงๆค่ะท่านประธาน
ไม่เป็นไร ฉันไม่โกรธพวกเธอหรอก ฉันเข้าใจว่านิสัยของคนเรามันสอนกันไม่ได้ บางคนก็คิดแต่จะคดโกงหวังแต่ผลประโยชน์ ส่วนบางคน ก็เอาแต่พูดจาดูถูกเหยียดหยามคนอื่น ฉันจะบอกให้ คนจำพวกนี้ทำอะไรก็ไม่เจริญหรอก เข้าใจไหม
เข้าใจแล้วค่ะ ว่าแต่ท่านประธานจะไม่ลงโทษอะไรพวกเราใช่ไหมคะ
ฉันไล่พวกเธอออก
ไล่ออกพี่ออยเราโดนไล่ออกจากคู่เลย
อ้อคุณคะ แล้วเรื่องบัตร VIP นั่น ทางบริษัทคุณพ่อฉันไม่มีนโยบายนี้นะคะ คุณโดนพวกเขาสองคน ต้มซะแล้วล่ะค่ะ
จริงเหรอ นี่เธอสองคนหลอกฉันเหรอ
ไปกันเถอะลูก เราอย่าเสียเวลาอยู่ตรงนี้เลย
ค่ะคุณพ่อ ขอตัวก่อนนะคะ โชคดีค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะท่านประธาน คุณสร้อยฟ้าคะคุณสร้อยฟ้ากลับมาก่อนค่ะท่านประธาน
พวกเธอหยุดเลยนะ ฉันไม่ให้พวกเธอไปไหนทั้งนั้น เอาเงินฉันคืนมาเดี๋ยวนี้
ฉันไม่ให้หรอก นั่นสิ จ่ายมาแล้วก็ถือว่าเป็นของพวกฉัน
เอาเงินฉันคืนมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
โอ๊ยปล่อยฉันนะปล่อยไม่อยากยุ่งไม่จับนะ
เอาฉันไม่ยอมหรอกเงินของฉันตั้ง500,000
ไม่ยอมก็เรื่องของแกใช่แกมันโง่เอง
ก็แกมาหลอกฉันนี่